อนุโมทนา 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 ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย นครสวรรค์ มีผู้ที่มี ศักยภาพเยอะแยะไปหมดเลย เฮียเพ้ง เป็นสุภาพบุรุษคนหนึ่ง ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต สร้างตัวเองโดยตลอดมา นามว่าเฮียเพ้ง เป็นที่รู้เป็นที่ทราบ จบวิศวะสุรา แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตมากเป็นที่สุดเลย ท่านมีนามจริงว่าพงศักดิ์ รัชพงษ์ไพศาล เป็นบุคคลที่ พูดอะไรพูดจริง ทำอะไรพูดทำจริง มีเพื่อนเยอะ ท่านเป็นเจ้าของวลีที่น่าชื่นใจ ที่ใดมีมิตรสหาย ที่นั่นมีแต่ความสบายและความสะดวก ที่ใดมีพรรคมีพวก ที่นั่นมีแต่ความสะดวกและความสบาย หมายถึงว่า อยู่ที่ไหนต้องมีเพื่อน ต้องมีพวก ต้องมีคนที่มีอัธยาศัยไมตรีจริง ท่านเป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวง กระทรวงหนึ่งคือกระทรวงอุตสาหกรรม ทำชื่อเสียงให้เยอะ เป็นคนตั้งใจจริง ช่วยใครและช่วยจริง มีนิสัยใจคอจริงจัง เหมือนกับพื้นเพคนนครสวรรค์ เป็นคนจริง เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่มีศักยภาพ เป็นคนที่มีเพื่อน ความเป็นคนที่มีเพื่อนของท่านนั้น ทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิต เยอะแยะมากมายก่ายกอง และ ไม่เคยทอดทิ้งใคร จริงใจเสมอ คนไหนที่เป็นเพื่อน คนไหนที่เป็นมิตร ลำบากยากจน หรือว่า มีภาวะอย่างไรก็ไม่เคยทิ้ง ความที่เป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีดี ท่านช่วย มีความเคารพ ในเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์ เป็นระยะเวลายาวนาน จนกระทั่งถึงบัดนี้ ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านวิถีชีวิตมากมายก่ายกอง อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น ไม่เคยทิ้งใครไปที่ไหน มั่นคงและจริงใจโดยตลอด ขอบุญบารมีที่ท่านตั้งใจจริง เป็นผู้ชายที่มีสัจจะ มีเพื่อน มีพวก มีพ้อง ขอให้สำเร็จประโยชน์ดังประสงค์ทิวิปิปัสสะพระเงินทองไหลมานะชาลีที